คลิก Create เลือก Form พิมพ์ชื่อแบบฟอร์ม เลือกทีม คลิกโอเค พิมพ์คำอธิบายแบบฟอร์มเพิ่มเติม พิมพ์คำถาม เลือกประเภทคำตอบ พิมพ์คำตอบ ใส่เครื่องหมายถูกเพื่อบังคับตอบ จากนั้นกด Done เลือกรูปดินสอเพื่อแก้ไข คลิก Add Item เพื่อเพิ่มข้อคำถาม หากไม่มีข้อคำถามเพิ่มเติม ให้คลิกรูปถังขยะเพื่อลบ ช่องว่างนี้สามารถพิมพ์คำตอบรับการตอบแบบฟอร์มได้ คลิก View Live Form เพื่อดูแบบฟอร์มออนไลน์ ผู้ตอบแบบฟอร์มเลือกคำตอบและกด Submit ผู้สร้างแบบฟอร์มดูผลฟอร์มออนไลน์ได้จากหน้า Drive โดย สร้างด้วยตนเองอยู่ที่เมนู My Drive ผู้อื่นสร้างและแบ่งปัน อยู่ที่เมนู Share with me คลิกเลือกชื่อแบบฟอร์ม คลิกเมนู Response เลือก Summary of Response เพื่อดูผลแบบกราฟ